กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหา Secret Room แล้วก็ badge อีกอันนึงนะครับ ที่เป็น ป้อมปืนนะครับใน map Epic Mini Game คนอื่นก็อาจจะสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมไม่มีคลิปจะลง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่าอยากลงคลิปนะครับ ก็ badge อันแรกที่ผมจะสอนง่ายมากครับ นั่นก็คือ badge ปืนป้อมใหญ่นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่บันไดนี่เลย ครับ ขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ จึบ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  แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดนี่เลย หรือว่ากระโดดข้ามเลย แล้วเราก็ขึ้นปืนใหญ่นี่นะครับ ปึ๊บ มันก็จะยิงแบบนี้ นะ กระเด็นไป แล้วก็จะได้ badge แล้วนะครับ แต่ว่าผมทำไปแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ คือเราต้องเก็บหมวกทั้งหมด6ใบนะครับ หรือว่า5นี่แหละ เพื่อจะเปิด Secret Room นะครับ แล้วเราก็จะได้ทันทีเลยนะ Secret Room หมวกแรกที่ผมจะพาไปเอานะครับ ก็คือ หมวกอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงบอร์ด Epic Mini Game แท่นบอร์ดนะครับ ไปกันเลย นี่เลย มาตรงนี้ นี่มันจะเห็นหมวกตรงนี้นะครับ นี่ นี่เลย หมวกฟ้าๆอย่างนี้เนาะ rainbow เนาะ เรากดคลิกนะครับ คลิก นะ คลิกไปเรื่อยๆนะครับ คลิกกี่รอบก็ได้ ให้มันแน่ใจ โอเค หลังจากนั้นที่ต่อไปครับ เราเดินมาตรงนี้นะ ลัดเลาะมาตรงนี้นะ จึบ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  นี่ครับ ให้เรามากดที่โครงกระดูกตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเลยนะครับ ปึ๊บ อันที่สองแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต้องขึ้นไปอ่ะ โอ้ไม่ เดี๋ยวค่อยไป เอาที่อื่นก่อนนะครับ ที่ต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ตรงไหนว่า ถือดึน ถือดึน อ๋อ ตรงนู้นครับ ตรงนู้น ตรงนู้น เดี๋ยว อยู่ด้านบน อยู่ด้านบน ลืม ครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ให้เรามาตรงนี้นะครับ เราต้องผ่าน obby อะ obby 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 พอผ่าน obby มาใช่ไหมครับ เราก็ต้อง ไหนวะ โอเคไหน อ๋อ ยังไม่ต้อง obby โอ้ย ลืม ลืม กับ ไม่ได้ไอ้นี่ทำนานละ ลืมหมดเลย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ หลังหิน หลังหิน หินฝั่งไหน หลังหินไหนวะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาข้อมูลก่อนนะครับ ว่าผม อะไรวะ หาไม่เจอนะครับโอเคตัดไปเลย โอเคครับผมก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับสรุปคือมันมีหมวกทั้งหมด5ใบนะครับ ซึ่งผมก็เอาไปแล้วเนาะ2ใบนะครับ ผมลืมครับใบที่3ก็ต้องออบบี้นั่นแหละครับโอ้ยลืมเลย ใบที่3อยู่ตรง ไปใหม่ดิ ใบที่4แล้วบอกว่า เพราะเราตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนอีกวะ โอ้ยช่างมัน เราไปเอาหมวกไปตรงนั้นกันเลยครับ ปึ๊บ โอเคนะครับเราก็จะมาตรงนี้ ถ้าหลังหิน หลังหิน นี่ไง ไปคลิกเลย ครับแล้วหลังจากนั้นครับเรามาที่สไลเดอร์นี้นะครับขึ้นสไลเดอร์แล้วก็สไลเดอร์ไปเลยไอ้ขึ้นไปสิแง่ เอาไปโอ้ย bug bug อ้อแมลงไม่ใช่โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับนี่มันจะมีหมวกอันนี้อีกอันหนึ่งนะ ให้เรากด จึ๊บนะ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะมาตรงนี้นะ จึ๊บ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 แล้วเราก็ขึ้นกล่อง ขึ้นกล่อง เราก็ต้องขึ้นชั้นบนนะครับชั้นบนนี้ ผมเอาครบเองมาเนี่ย ครบแล้วมั้ง เดี๋ยวเราต้องขึ้นฝั่งนี้นะครับเราต้องขึ้นฝั่งนี้นะ โอเค แล้วก็เราจะไปกดหมวกอันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะไปที่ Secret Room กันเลยนะครับ นี่หมวกสุดท้ายก็อยู่ในเต็นท์แดงนะครับ ซึ่งมันจะเป็น นี่เลย หมวกอัศวินนะครับกดเลย เอาเรากดใช่ไหมครับแล้วก็เดินมานี่เลยเดินมาตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่ ตอนแรกนะครับประตูยังไม่เปิดนะครับแต่ถ้าเรากดเสร็จหมดทุกอันประตูจะเปิดแล้วเราก็เข้าไปเลย นี่ แล้วถ้าเกิดเราเข้ามาในอควาเรียมอันนี้นะครับเราก็จะได้ badge แต่ว่าผมทำไปแล้วนะครับเลยไม่ได้ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำนี้เนาะโอ้ลึกพอสมควร แล้วก็มีปลาอควาเรียมอะไรต่างๆมากมายเลยนะ ซึ่งเป็นห้องที่สวยงามพอสมควรนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ เอาเป็นว่า ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ